กินพันปลาพี่น้องพันข้าวปุ้น
โอ้ซาวองศาลบซาว
เด็กข้าวปุ้นผัก พันปลาปลานิลเพราะว่าอยากกินปลานิลว่าจังได
โอเคเออ
เอา
อ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินพันข้าวปุ้น
มากินข้าวปุ้นนำกัน
อืมพันข้าวปุ้นกับปลา
พันข้าวปุ้นนำกันเอา
แซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง
เอาบ่วงอีกเนาะบ่วงตักน้ำเจียว
บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะกินแต่ละมื้อแต่ละวันพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวปุ้นก็จับใส่จานจ้ะ
มาเป็นกลาง
เห็นเบิดอยู่บ่พี่น้อง เห็นคักอยู่บ่กินพันปลาได้มัน
โอ้ยขออนุญาต
จับเอาโลดสบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้สโนตกทางนอกพี่น้องเอ้ยกำลังลงเพือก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 อยู่มื้อนี้ก็มากินพันปลานำกันพี่น้อง พันข้าวปุ้น เอาเอาเลยเอาเลย
ออกนอกไม่ได้วันนี้ลบซาวนะ
กินพันปลานิ่นกับอันเอาแจ่วใส่
โอ้ย
กระตาผักปลาน้ำแจ่วข้าวปุ้นเอาเอาเอาเชิญแซ่บเชิญแซ่บบ่ม่วนนะกระโตพี่น้องมื้อนี้มันอากาศข้างนอกก็เปลี่ยนแปลง
ทุกๆกลาง
ระวังได้
กลางโตโต
ฆ่าคอตายได้ข้าวปุ้นก็งาม
เออพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันแซ่บ
ข้าวปุ้นงามงามพี่น้องมื้อนี้เหนียวเหนียว
ๆแซ่บแซ่บๆอืม
เหนียวขนาด
เบาหวานกับพันข้าวปุ้นได้พ่อแม่พี่น้องคลำมันก็บ่ดีดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินโลด
อย่าบอกติล่า
อืม
ผักเด็กก็ซื้อเข้ามาแต่ยามแดงเพิ่นบ่อึดดอกยามนี้ได้ซื้อเขามัดหนึ่งสองดอนซื้อเขากินนะพี่น้องอืมอืม ซื้อเขากินยามมันบ่มีก็ยามมีก็กินของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะก็แบบนั้นเลยยามนี้มันบ่มีบ่อนปลูกเฮาบ่มีกรีนเฮาส์คันมีกรีนเฮาส์มันก็ได้อยู่ดอกกรีนเฮาส์ไม่มี มาเด้อมาเด้อกินพันปลาได้เลยพี่น้องมื้อนี้นะแซ่บๆนำกันเด้อมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานก็ดีละสโนว์ตก
ที่มีเมี่ยงมีหัวไชไข่นำเนาะ
บ่มีได้ยามนี้เฮาก็บ่มีเลยอืมแนวมักเนาะสุดยอดมันมักเรื่องกินพันกินนี่มักหลาย กินเมี่ยงกินหยังนี่มักได้พี่น้อง
อืม
แซ่บบ่เคยคัง
อืม
ระวังกางนะเด้อมีกางนะเด้อปลาก็ได้น้ำแจ่วหอมเนาะหอมหอมน้ำแจ่วขอโทษด้วยพี่น้องคำใหญ่ๆโตๆ
คำโตอยู่แล้วเนาะกินนี้นี่คำโตอยู่แล้ว
คำใหญ่ๆโตๆ
โอ้หนาวแฮงมื้อนี้ลมซัดวูดๆเลยปานอยู่ทะเลทราย
เทิงลมเทิงสโนว์เทิงอันเป็นฝนนำบ่หั่นน่ะ
โอ้มีแต่สโนว์ลงลม
สโนว์มิดน้อยๆจะสิหนาวขนาดเย็นสโนว์ไอเนาะ
อืมเบิ่งจักหน้อยก่อนยังลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยบ่กล้าไปเด้เฒ่าเอ้ยหนาว
บ่ถ่ายนอกนะ
บ่กล้าออกได้หนาวปานนี้เนาะหนาวเกินอยู่ในก็ยังหนาวส่ำนี้แหละบ้านพี่น้องก็ตกอยู่บ่เนาะแถวแคนาดาแถวฝรั่งเศสตกหลายจังซี่บ่ก็บ่หลายนี่มันหักมันหักเย็นเย็นจังซี้ เย็นแบบนี้โอ้อันตรายพี่น้องรถกระติดบ่อยากได้พุ่นนะเนาะ
เข้าชูรถลูกเมียนอยู่
อุ่นไปรถรถทวกรถนั่นอืมกินปลาปลาแซ่บมักได้พี่น้องมักตาปลา
นะฮะอ๋อ
กินหัวปลาแกะหัวมันแซ่บ
มาส่งลูกก่อนสิซื้อยุบมาจากอินเดียนาป่าสดๆป่าไปสด
แพง
แพงกาวเอาจากตัวหนึ่ง
ซื้อสามสิบได้น้อยเดียวนะ
เอาจากตัวหนึ่งพอมากินตัวหนึ่งสองตัวก็พอซื้อครับ
มันแพง สามสิบพุ่นได้เขาซื้อมันสามโตแพงคือหยังแพงก็กินอยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่ได้ไปมันไกลเป็นชั่วโมงปลายพี่น้องบ่น่ะอันนี้สิไปส่งลูกดอกจังสิได้ซื้อมาแบมาส่งลูกสาวไปอิงแลนด์
เอาอยู่ไกล อืม
ลูกสาวก็บ่ได้อยู่นำนะพุ่นน่ะหกเจ็ดเดือนบ่จะได้มาอีกเทื่อนึงก็บ่ได้จังซี่ก็บ่แม่นเขาบ่ได้ให้บัตรกันนั่นน่ะต้องมาพี่แน่มาพุ่นแน่ก็จังได้จะได้ citizen อังกฤษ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 
อืมฉันเชื่อเนาะ
เอามาใส่ก็เอาแขนเสือกระเติงพี่น้องเอ้ยเกาะขึ้นก็มามามากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่เพราะว่าเพิ่งเราบ่ได้กินเนาะพันนี้เนาะเพิ่งเติบแล้วเนาะหลายเดือนนะห้ามข้าวปุ้นผักก็บ่มีหยังดวงได้ดอกมีสองสามอย่างก็พอแล้ว มีคนออกอยู่เฮ้ยน้องหนาวจังซี่ก็ได้
อืม
หนาวก็หลอกเย็นแต่อยู่ในเรือนยังเย็นส่ำนี้ขนาดเปิดฮีตได้นี่ ฮีตเจ็ดสิบปลายพุ่น
ลบเช้าเลย เย็นๆนะ
อืม คืนนี้คลิปแบบขอโทษพี่น้องคลิปลงช้าขนาดคืนนี้ จักเป็นหยัง
ถ่าย ถ่ายยาวหลายมันลงยาก
มันก็บ่ได้ยาวนะพ่อเฒ่า
จักนาที
สิบปลายซื่อๆลงยาก ลงจนดึก อากาศบ่ดีนี่บ่จั่งใด ลงตั้งแต่ ห้าโมง จนดึกถึงคืนก็ได้ นะ จนดึกโทษ จนดึกถึงคืน ลงลงคลิปยังบ่ได้จน บ่แม่นลงแรง
เปิดเบิ่งคืนนี่จักเบิ่งคืนนี่
ลงยาก จักโมงจะเช็คเบิ่ง
หนึ่งโมงเลย
ยังบ่เข้า
อืมยังบ่ทันนั้น ไร
เฮ้อ แต่พอว่าอยู่เมืองลาวเมืองไทยมันก็ยังยากที่สุด ก็ใช้เวลา ขนาดอินเทอร์เน็ตไปบ่ไหวได้อยู่เมืองนอกนี่ มันยังเป็น
ประมาณหนึ่งโมงคืน ลุกมาเปิดเบิ่งยังอัดอยู่
ขนาดอยู่เมืองนอกนะอินเทอร์เน็ตไวบ่ไหวนะพี่น้อง ยังมีปัญหานะ เกิดมาดุร้านอยู่เมืองลาว เมืองไทยเมืองลาวเนาะ
อืม นี่อินเทอร์เน็ตอยู่กับเพื่อน เนาะ ยังว่าบ่ได้บ่ เต็มปากแห้งบ่ <laughs> แต่ข้าวยังโสดบ่บ่สู้กินได้พ่อแม่พี่น้องพันข้าวปุ้นข้าวปาดบ่ค่อยมักกินว่าซั่นซะ บัดมาอยู่กับลูกกับเมียมักกินได้บัดนี้เมียพากินเนี่ย เอาแม่บอนนี่บอน เอา
กินโลดเด้
นี่นี่นี่
ຂ້ອຍມັນກິນມາແຕ່ໃດ ແລ້ວ ແຕ່ อยู่บ้าน
บ่ค่อยได้กิน
อยู่บ้านยังน้อยก็ในเรือนก็มักกินแนวนี้ ผักก็ปลูกเอง มันก็มีของพันอยู่กับมือ ในเรือนก็เฮ็ดขายเฮ็ดขายกิน
เพราะว่ามันกินยาก กินให้มันใส่ถ้วยโลด อืม
อันนี้มันกินแบบไฮโซ มันจะกินแบบนั้น ใช้ถ้วยมันกินธรรมดา
อืม
กินอันนี้แบบสมาคมเนาะสังคมเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าผู้แก่หมู่เพื่อนเนี่ย กินแบบนี้ ก็ไปกินสดๆแต่มันกินผู้เดียวอันนั้นนะ เนี่ยเขาเริ่มซื้อกระปุ่นนะ
ปลาปลาเก่า ที่มันแดง
เออปลามันก็จะโดนนะเนี่ยปลาเขาเอาเพื่อเอามา จะเอามาจะใส่สัก
ปลาใหม่สีสีสีขาวนะ
ลูกเต้าเขาก็บ่กินดอกพันนั่นเนี่ย น้อยก็บ่กินปลา ลูกสาวใหญ่กินเนาะกับปลาราคา แพง เพิ่นกินนั่นปลา เขาขายตอน ตอนเช้าสามสิบ แพงนะ
พ่อซื้อมาให้พ่อ มากินเบิ่งโอ้ยมันขนาด บอกบ่ให้กิน
ปลามันมัน
บอกลูกผมบ่ให้กินมันมันโพดลูกว่ะ
ตอนน้อยๆนะ ทอองค์มือเนี่ย เช้าเช้ากว่าเดือน
สามสามสิบพุ่นดิ
ปลานั้นจะเป็นปลาอีสังนะมันมันเขาขายพวก
บ่มีจักปลาเนี่ย
มีกาเขาจะมากิน อ่ามามากินมันมันโผ เป็นน้ำมันปิ้งพอซ้ำหนึ่งก็กิน ปลาไซมอนบ่ปลานั่นบ่เพิ่นกินลูกสาว สาวใหญ่สาวน้อยเพิ่นบ่กินดอก กินแต่ไก่ ชิ้นหมูเพิ่นยังบ่กินชิ้นงัวเพิ่นยังบ่กิน กินแต่ไก่อันนี้ลูกสาวหลานนี่ กินไก่กินอ่มไก่กินขาไก่เท่านั้นนะอันอื่นก็บ่กิน
สาวหล้าไปนามามืด อยู่บ้านเฮาลูกสาวหล้าเพิ่นเอาใจยากเด้ อยู่นี่ก็ธรรมดา
กับลาบซี้นนี่คันได้คันมันเป็นซี้นน่ะลาบบ่ไก่ก็ลาบบ่เพิ่นมักขนาดนั้นลูกสาวน้อยนี่ลาบไก่ลาบหมูน่ะเพิ่นมักอยู่อันนี้เพิ่นมักกินคันลาบหมูน่ะว้ายเฮามักจงให้เฮาแหน่เด้อโดดล่ะแล้วได้เอาไปให้ล่ะ <laughs> เป็นแบบนั้นก็ว่าเป็นพันกระปอกกระปุ่นโอ้ยบ่กินเป็นเพ้อนี่กินอยู่เฟ้อกินอยู่ข้าวปุ้นเพิ่นบ่กินกินแต่เฟอกับข้าวเปียกเอ้ยขอโทษพี่น้องกินจนเอื้อมใช่อยู่บ่คือข้างเฮือๆอยู่
ครับครับผมไม่ไปน้อง
ข้างเฮือๆอยู่พี่น้องบ่ได้เห็นบ่บ่เห็นปากอีจังข้างฮือฮือฮือ <coughs> กินแซ่บข้างฮือๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะมักอยู่พันปลานี่พี่น้องยามใดก็กินคักอยู่พันปลาสุกเทื่อที่กินได้หลายกินผักได้หลายดอกยามแล้งมื้อผักแห้งพันหลาย
โอ้สิบแปดพอเนาะ
อืม
ให้กินนอกจอจ้ะ
อืมพอกินออกต่อ โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดจุกูจุกคนนะพี่น้องเนาะฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้ออย่าลืมสั่นกระดิ่งเพื่อบ่ได้พลาดคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งตลอดปลอดภัยระมัดระวังเด้อพี่น้องสโนตกหลายล่ะสบายดีบาย